ศูนย์รักษาความสงบระบุว่าได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งศาลแพ่งแล้ว พร้อมกับแสดงความเป็นห่วงอีกครั้งนะคะว่าอาจจะเกิดการเผชิญหน้ากันของประชาชน2กลุ่มที่มีความเห็นต่าง และขอความร่วมมือจากนักกฎหมายและนักวิชาการให้คำแนะนำต่อศรส.ในวิกฤตนี้
วันนี้ศรส.ได้รับหมายของศาลแพ่งแจ้งคำบังคับในคดีที่นายถาวรเสนเนียมเป็นโจทก์ฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจำเลยที่ 1 ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงจำเลยที่ 2 และพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วจำเลยที่ 3 เป็นคดีหมายเลขดำที่ 275/2557 คดีหมายเลขแดงที่ 544/2557 ซึ่งคำบังคับดังกล่าวเป็นผลให้ศรส.ต้องปฏิบัติตามทันที โดยคำบังคับได้ห้าม นำเอาประกาศและข้อกำหนดที่ได้ออกตามประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มาใช้บังคับ รวมทั้งห้ามกระทำการอีก 9 ข้อดังเป็นที่ทราบกันทั่วไปแล้วศรส.ขอยืนยันว่าจะได้ยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาของศาลแพ่งรวมทั้งขอให้ศาลอุทธรณ์สั่งทุเลาการบังคับตามคำพิพากษาของศาลตามกฎหมายต่อไป แต่ในระหว่างการพิจารณาของศาลอุทธรณ์ซึ่งจะต้องใช้เวลานานพอสมควรนั้นศรส.มีความกังวล เป็นอย่างยิ่งที่ศรส.และเจ้าหน้าที่ของศรส.ทุกคนจะไม่สามารถปฏิบัติภารกิจโดยเฉพาะส่วนที่เป็นสาระสำคัญ ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ได้ เพราะคำพิพากษาของศาลแพ่งที่สั่งห้ามศรส.ทั้ง 9 ข้อดังที่ทราบกันแล้ว สภาวะเสมือนสูญญากาศที่ขาดการบังคับใช้กฎหมายเช่นนี้จึงเป็นความเสี่ยงสูงต่อการที่สังคมจะเพิ่มความขัดแย้งและความไม่สงบสุขมากยิ่งขึ้น เพราะกลุ่มประชาชนทั้งที่เห็นด้วยกับกปปส.และที่ไม่เห็นด้วยต่างก็มีจำนวนมากด้วยกันทั้งคู่และด้วยความเดือดร้อนของประชาชนด้วยการกีดขวางการจราจรตามถนนและสี่แยกต่างๆ เพราะกปปส.สามารถเคลื่อนการชุมนุมไปตามที่ต่างๆได้โดยเสรีตามใจชอบ จนเกิดภาวะวิกฤตในเมืองหลวงของประเทศ การปิดล้อมสถานที่ราชการโรงแรมและบริษัทสถานที่ทำการของเอกชนการขัดขวางการเลือกตั้งซึ่งจะต้องเกิดขึ้นอีกแน่นอน โดยเฉพาะความเสียหายด้านเศรษฐกิจซึ่งเกิดขึ้นทุกๆมิติและทวีความรุนแรงมากขึ้น จึงอาจเกิดการกระทบกระทั่งและเข้าจัดการกันเองได้เพราะภาครัฐไม่อาจบังคับใช้กฎหมายได้ซึ่งจะเป็นสภาวะที่ไม่พึงประสงค์เป็นอย่างยิ่งศรส.มีความวิตกว่าผลจากคำพิพากษาของศาลจะทำให้แกนนำกปปส.สามารถนำเอากลุ่มผู้ชุมนุมไปกระทำการใดๆโดยเฉพาะการปิดล้อมปิดกั้นและยึดครองสถานที่ราชการและสถานที่เอกชนต่างๆได้ตามอำเภอใจ ทั้งที่ศรส.ได้เข้าดำเนินการแก้ไขปัญหาตลอด 32 วันที่ได้มีการจัดตั้งศรส.มาจนสามารถเปิดสถานที่ราชการได้ถึง 53 แห่งแล้วนั้น รวมทั้งการเปิดถนนสาธารณะหลายแห่งด้วย ดังเช่นเช้าวันนี้ แกนนำกปปส.ได้นำกลุ่มผู้ชุมนุมไปปิดล้อม ยึดครองกรมพลังงานทดแทนแล้วใช้อาวุธปืนจี้บังคับให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเปิดประตูแล้วบุกเข้าไปยึดครองในที่สุด ศรส.ใคร่ขอความร่วมมือนักกฎหมายและนักวิชาการต่างๆได้กรุณาให้ข้อแนะนำแก่ศรส.ถึงแนวทางและวิธีการที่ศรส.จะดำเนินการต่อไปอย่างไรจากการที่ศาลแพ่งได้มีคำพิพากษาดังกล่าวด้วย อันหนึ่งผู้อำนวยการศรส.ได้แจ้งต่อที่ประชุมว่าจะได้ยื่นฟ้องคดีต่อศาลอาญา ว่านายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวก ได้ร่วมกันก่อให้ผู้อื่นใช้วัตถุระเบิดและอาวุธปืนยิงทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและบาดเจ็บสาหัสจำนวนมากในการปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ณ บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศ ดังนั้น ในระหว่างที่ศรส.ไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ตามคำพิพากษาของศาลแพ่งในสาระสำคัญหลักได้นั้น นอกจากศรส.ขอแสดงความเสียใจต่อพี่น้องประชาชนแล้วศรส.ใคร่ขอวิงวอนพี่น้องประชาชนทั้งที่สนับสนุนกลุ่มกปปส.กลุ่มที่ต่อต้านกปปส.กลุ่มนปช.และกลุ่มอื่นๆได้โปรดเห็นแก่ความสงบสุขและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะความเสียหายด้านเศรษฐกิจของประเทศชาติ ได้กรุณางดเว้นหรือยุติการกระทำใดๆที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายและความเสียหายต่อชาติบ้านเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่าได้เข้าเผชิญหน้าหรือเข้าแก้แค้นจัดการกันเอง เพราะจะทำให้ปัญหาของประเทศในขณะนี้เพิ่มความวิกฤตมากขึ้นไปอีกและยากต่อการแก้ไขเยียวยาในภายหลัง